สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะวันนี้เอกจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับรถนำเข้าหรู2รุ่น2คันที่บอกเลยนะคะว่าจัดรายการลดราคาแรงนะคะมากสุดถึงล้านกว่าบาทเลยนะคะนี่เลยค่ะคันนี้นะคะจะเป็นรถตู้พลังงานไฟฟ้านะคะ Volkswagen ID Buzz นะคะและคันนี้ค่ะเจ้าม้าป่านมคุ้มพลัง Mustang นะคะตัวใหม่ล่าสุดนะคะใครสนใจฟังคลิปนี้ให้จบนะคะเรามาทำความรู้จักกับ Volkswagen ID Buzz ก่อนนะคะสำหรับ Volkswagen ID Buzz เนี่ยถือว่าเป็นรถไฟฟ้า 100% และก็เป็นรถตู้นะคะรถครอบครัวนะคะที่บอกเลยนะคะว่ามีการออกแบบมาเนี่ยเป็นแนวย้อนยุคนะนี่เลยนะคะรูปทรงของเขานะคะและผสมผสานนะคะในเรื่องของความคลาสสิกนะคะ ระบบเทคโนโลยีที่มีความล้ำสมัยนะคะเข้ากับรถไฟฟ้าด้วยเทคโนโลยีใหม่ของเขานะคะซึ่งบอกเลยค่ะว่ามันเป็นรถที่ สร้างเสน่ห์ดึงดูดทุกสายตานะคะเวลาที่ท่านขับเคลื่อนไปบนท้องถนนและเป็นรถไฟฟ้าที่ผลิตจากทวีปยุโรปนะคะทุกท่านนะจัดรายการพิเศษเลยจากราคา 3,990,000 บาทวันนี้เราไม่ขาย ลดไปเลยค่ะ 1.3 ล้านนะคะเหลือเพียงแค่ 2,690,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะเครดิตดีฟรีเงินดาวจัดรายการเพียงแค่คันเดียวนะคะคันนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะเหลืองมะนาวนะคะและภายในก็จะเป็น two-tone เหลืองมะนาวนะคะเครดิตดีฟรีเงินดาวเอาแล้วก็ผ่อนต่อนะคะผ่อน นาน72เดือนตกเดือนละ 45,633 บาทนะคะแถมประกันภัยชั้น1ฟรี1ปีเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะชาร์จเต็มถังวิ่งได้ไกลถึง421กิโลนะคะแรงม้าอยู่ที่204แรงม้าเดี๋ยวเราพาชมกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกกันค่ะว่า Mustang เนี่ย ราคาพิเศษเท่าไหร่คันนี้คันเดียวนะคะทุกท่านนะคะใครสนใจทักทายกันมาได้เลยค่ะเอาละค่ะมาชมเลย นี่นะคะภายในนะคะภายในเนี่ยเขาจะเป็นสร้างมาจากวัสดุธรรมชาติเลยนะภายในเก๋ๆเลยนะคะคือ Volkswagen ID Buzz เนี่ยเหมาะสำหรับใครบอกก่อนเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ ที่มี คือสามารถใช้สำหรับครอบครัวได้คันนี้เป็น 5 ที่นั่ง แต่มีการออกแบบมาที่คุณจะสามารถที่จะทำเบาะเพิ่มแถวหลังเพิ่มได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะเบาะข้างในนะคะ จะเป็นแบบนี้พร้อมมีโต๊ะทานอาหารด้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ คนที่ต้องการรถตู้ที่ไม่เหมือนใครและเก๋ๆขับไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมองและต้องการใช้รถไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยีกันนะคะสำหรับ Volkswagen คันนี้นะคะว่าออปชันเนี่ยเขามีอะไรเห็นแบบนี้นะคะ บอกเลยว่า เทคโนโลยีล้ำสมัย สมกับที่เป็นรถไฟฟ้าเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะ หน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ คือภายในก็ยังคงความเป็นคลาสสิกนะ จะเห็นได้เลยนะคะว่ารถเนี่ยเป็นรถตู้ที่ค่อนข้างสูง ทัศนวิสัยในการขับขี่คือดีมากนะคะ แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ผลิตจากทวีปยุโรปนะคะทุกท่านนะคะ และถ้าใครเคยเห็นตั้งแต่ตอนมาใหม่ๆ จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ยราคาขายคันนี้4ล้าน5 4ล้าน6กันเลยนะคะ แต่ตอนที่เอาเข้ามาเนี่ยคันนี้ขายอยู่ที่ 399 วันนี้เราไม่ขายจัดรายการพิเศษเพียงแค่คันเดียวเท่านั้น 2,690,000 เครดิตดีฟรีดาวน์มีคันเดียวนะคะ เอาละค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีโหมดการขับขี่ด้วย นี่คือระบบนะคะโหมดการขับขี่นะคะ ก็จะมี Eco Mode ก็คือ โหมดของความประหยัดนะคะ เชื้อเพลิงนะคะ Comfort นะคะ ก็จะได้ในเรื่องของพื้นผิวทั่วไปนะคะ จะได้ถนนที่แบบว่าคือสำหรับขับขี่แบบนุ่มนวลนะคะ พื้นผิวถนนทั่วไปเมื่อคู่นี้คุณเห็นหน้าตาคือเวลาเราเปลี่ยนโหมดเนี้ยมันจะมีเส้นถนนที่มีการปรับเปลี่ยนด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโหมดสปอร์ตเนี่ยค่ะ คืออันนี้เขาลงเป็นภาพกราฟิกเป็นถนนของรถแข่งนะคะ ก็คือโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็จะช่วยเปลี่ยนทดเกียร์เนี่ยให้ไวมากขึ้นนะคะ ในการแซงการ change เกียร์หรืออะไรต่างๆนะคะ ก็จะขับรถตู้ได้มีความสนุกมากขึ้น Individual นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโหมดของการขับขี่ที่เราตั้งของเราเอาเองว่าเราชอบขับแบบไหนนะคะ เราก็สามารถตั้งได้นะคะ แล้วระบบ safety นะคะ ระบบ safety ของเขานะคะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ จะมีเป็นระบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะคะ ก็คือตั้ง Cruise Control ได้นะคะ พร้อมมี Speed Limit นะคะ บวกเพิ่มบวกลบได้นะคะ ในระหว่างที่ตั้งตัว Cruise Control นะคะ Lane Assist นะคะ เป็นระบบป้องกันการออกนอกเลนนะคะ Dynamic Road Sign Display เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเตือนเขาเรียกว่าป้ายจราจรนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็น Drive Alert ตัวนี้ก็จะเป็นตัวป้องกันการหลับเวลาขับรถนานๆเขาก็จะมีการเตือนนะคะ แล้วก็จะมีเป็น Eco Assistant นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นระบบที่เหมือนกับว่า เป็นการที่ว่าถ้าเราต้องการตั้งแบบไม่ให้กดเบรกกดคันเร่งที่ลึกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถตั้งได้นะคะ และตัวนี้นะคะ front เป็นตัวระบบ ป้องกันการชนนะคะ ตัวนี้นะคะค่ะ นี่ก็คือระบบคร่าวๆของเขานะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเมนูนะคะ เรามาดู option กันนะคะ ตัวนี้จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นระบบช่วยจอดเองอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะคะทุกท่านนะคะ มีเบาะร้อนนะคะ คู่หน้านะคะ ตรงนี้นะ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟนะคะ ระบบไฟระบบแอร์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะปรับ control ได้หมดนะคะ นี่คือ option นะคะ พร้อมด้วยตัวนี้นะคะที่วางแก้วน้ำนะคะ ก็คือข้างหน้าก็จะเป็นตัวนี้ค่ะนะคะ ที่วางแก้วน้ำนะประมาณนี้นะคะสาย USB นะคะไดซีนะคะ ตรงนี้ก็จะคือจะมีจุด รถคันนี้มันดีอย่างมันมีสำหรับที่เสียบสาย USB เนี่ยหลากหลายเลยนะ หลายจุดเลยค่ะ ทุกจุดเลยค่ะ ที่มีคนนั่งนะคะ มีแทบจะทุกจุดเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูข้างหลังกันนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปชมกับ Mustang ต่อนะคะ ใครสนใจทักมานะคะ จัดรายการเนี่ยบอกก่อนค่ะว่า เพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างละคันค่ะ ถ้า Volkswagen ID Buzz นะคะ รถตู้ไฟฟ้านะคะ ก็คันนี้คันเดียว คุ้มกว่าซื้อรถมือสองอีกนะคะ ทุกท่านนะคะ ถือว่าได้รถใหม่ป้ายแดงนะคะ ได้รถที่จัดรายการจัดถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยคุณได้ดอกเบี้ยรถใหม่ ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คนแรกนะคะ และก็เป็นราคาที่รวมแวตเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะด้านท้ายเนาะ ละค่ะ ด้านหลังนะคะกว้างขวางมากนะคะ สามารถจุสัมภาระได้นะคะ ในการเดินทางคือ สำหรับนั่งเป็นผู้บริหารก็ได้พาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้นะคะ แบกสัมภาระได้เยอะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณมี เดินทางมากกว่า 5 คนนะคะ สามารถที่จะสั่งทำเบาะเพิ่มได้นะคะ เพราะว่าเขามีการออกแบบมาเนี่ยตรงนี้ให้สามารถใส่เบาะเพิ่มแถวที่ 3 ได้ด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่เอกขายรถตู้มาจะเดินทางกันอยู่แค่ประมาณ 2 คน คนหนึ่ง2 คน 3 คน ไม่เกิน 5 คนและเหลือพื้นที่สำหรับที่จะบรรทุกสัมภาระเพื่อไปท่องเที่ยวได้นะคะเบาะสามารถพับได้พับนอนได้นะคะแคมปิ้งตอนกลางคืนนี่คือดีมากอะพับเบาะในทรายไปนอนแคมปิ้งนี่แบบว่า นี่กว้างมาก นะไปกลางคืนกลางค่ำกลางคืนนะคะ ก็สามารถจอดนอนได้เลยนะคะ รถไฟฟ้านี่ก็ต้องพูดเลยค่ะว่ามันสะดวกสบายนะคะ เดินทางไกลนะคะ นอนในรถได้ไม่ต้องง้อโรงแรมนะคะทุกท่านนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ตรงนี้ก็เราสามารถที่จะดึงออกได้นะคะ แล้วก็จะได้พื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะคะ นี่ก็คือด้านท้ายของเขานะคะ Volkswagen ID Bug นะคะรถตู้พลังงานไฟฟ้า แนวคลาสสิกเนาะนะคะเป็นรถตู้ย้อนยุคนะคะแต่ว่าผสมผสานทั้งความคลาสสิกนะคะความเทคโนโลยีนะคะรวมกันกับรถไฟฟ้านะคะถือว่าสุดล้ำค่ะนะคะคันเดียวนะคะจัดรายการพิเศษนะคะเพียงคันเดียวทรายเอาบอกขึ้นที มาต่อค่ะ นะคะและคันนี้นะคะใครชอบม้า อยากขี่ม้าเชิญทางนี้นะคะ Mustang นะคะตัวนี้นะคะต้องพูดเลยค่ะว่าจัดรายการพิเศษเพียงแค่คันเดียวสีแดงนะคะจากปกติตอนที่มาใหม่ๆอะราคาอยู่ที่ 4,309,000 เนาะวันนี้เราไม่ขาย ลดไปเลยค่ะ 700,000 นะเหลือเพียงแค่ 3,690,000 บาทนะคะดาวเพียงแค่ 690,000 ออกรถได้ทันทีนะคะสำหรับ Mustang ตัวนี้นะคะและคุณผ่อนได้นาน 72 เดือนนะคะจะตกเดือนละ 50,392 บาทนะคะแถมประกันภัยชั้น1ปี 1 ปีประกันภัยมูลค่าก็ประมาณ 90,000 นะคะทุกท่านสำหรับ Mustang ตัวนี้นะคะถือว่าเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะตัวม้าของเดิมม้าอยู่ข้างนี้มีการย้ายม้ามาอยู่ตรงกลาง นะคะแล้วการออกแบบลายเส้นนะคะทำให้รถเนี่ยดูอวบขึ้นดูให้สมกับความเป็น muscle car รถ Mustang คือรถ muscle car muscle car ที่ความหมายนั่นก็คือหมายถึงกล้ามนะคะซึ่งคำว่ากล้ามเนี่ยมันก็จะดูทรงพลังดูบึกบึนดูแข็งแรงประมาณนั้นนะคะแน่นอนที่สุดว่าตัวนี้การออกแบบมานอกจากย้ายม้าแล้วเนาะก็ไม่ได้ย้ายม้าหนีตำรวจนะ <laughs> ย้ายม้าจากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้ นะคะและการออกแบบลายเส้นเนี่ยของเดิมเนี่ยลายเส้นเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะแต่อันนี้เขาตีโป่งลายเส้นออกมา กว้างขึ้นทำให้รถเนี่ย <coughs> ดูมิติ ดู ทรงพลังดูความเป็น muscle car มากขึ้นอย่างนี้นี่เองนะคะมาด้วยเครื่องยนต์ 2,300 cc EcoBoost 315 แรงม้าค่ะทุกท่านนะคะอยากขี่ม้า เชิญทางนี้แต่ถ้าอยากดูดม้า ไปโรงพักนะจ๊ะเอาละค่ะมาดูต่อนะคะตัวใหม่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแม็กนะคะก็จะเป็นแม็กลายใหม่นะคะ ตรงความโค้งของตัวรถนะตรงนี้นะคะเขาจะมีความโค้งให้มันสูงมากขึ้นเวลาที่ขึ้นรถเนี่ยมันก็จะไม่ติดหัว อ่ะชมข้างใน นะคะ ดูลายกราฟิกเวลาเปิดประตูมาม้าวิ่งเห็นไหมเห็นม้าไหม ม้าวิ่งเห็นม้าวิ่งที่หน้าจอไหม อยากขี่ม้าเชิญทางนี้นะจ๊ะมาวิ่งมาวิ่งเอาละค่ะนี่เลยค่ะนะคะ Mustang 2.3 EcoBoost เป็นรถ2ประตู4ที่นั่งนะคะเบาะข้างหลังนะคะนั่งได้อย่างสบาย นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรถไม่เห็นแก่ตัวคือถือว่าเป็นรถที่อเนกประสงค์ดีกว่านะคะก็ขับสปอร์ต2ประตูนะคะได้ความหล่อความเท่แล้วยังสามารถที่จะพาคนเดินทางขึ้นข้างหลังได้ด้วยนะคะมีโหมดการขับขี่หลากหลายโหมดนะมีโหมดหนีเมียเที่ยวด้วยเอาสิมา เดี๋ยวขอปรับหน่อย <laughs> ขายาว <laughs> เอาละค่ะ กุญแจโอเค ไหนรถเยอะจำปุ่มสตาร์ทอ๋อโอเค นะคะ นี่เลยค่ะข้างในนะ ละค่ะนะ ไม่ได้รีวิวมานานเดี๋ยวขอทำความเข้าใจก่อนเมื่อกี้ก็ลืมดูเนาะมั่นใจไงนะคะนี่นะคะก็จะมีโหมดการปรับท่อได้ด้วยนะคะคือสมมุติว่าท่อมันดังเนี่ยคือเวลาเราขับขี่สมมุติว่าอยู่ในหมู่บ้านเนาะแล้วเราจะขับออกไปข้างนอกเนี่ยกลัวเพื่อนบ้านด่าสตาร์ททีเสียงเครื่องมันดังฮึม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 อย่างเงี้ยหรือเมียหลับอยู่กลัวเมียตื่นเนาะจะไปหาอีหนงอีหนูนะเราจะออกไปหาอีหนูกันเนี่ยเดี๋ยวสตาร์ทแล้วเดี๋ยวเมียตื่น ปิดโหมดเลยค่ะนะคะสามารถปิดโหมดเสียงได้นะคะตรงนี้เลยค่ะนะคะ ปิดโหมดตรงนี้นะคะ นี่ ราคาเสียงมันก็จะไม่ดังละนะไม่ลั่นละแต่พอออกไปข้างนอกปุ๊บโหยขับคันนี้นะ สาวๆก็มองอยู่แล้วแต่ต้องการเรียกร้องความสนใจให้สาวๆมองหนักกว่าเดิมใส่โหมดตรงนี้เลยค่ะนี่เลยนี่เลยนี่เลย Exhaust Mode นะคะ ลั่นติคะเสียงก็จะลั่นคำรามเลยนะคะ เอาละค่ะนะคะขับรถแบบนี้นะคะก็เอานอกจากหน้าตาของรถที่แบบว่าให้สาวๆมองแล้ว ก็เอาเสียงเข้าไปอีกหน่อยเลยนะให้ลั่นเลยนะคะนี่เลยค่ะก็ ประมาณนี้นะคะก็คือเขาก็จะมีปรับโหมดได้นะคะแล้วพาชมรอบคันนะมีดิฟเบรกด้วยอู้ option เยอะนะ คันนี้ option เยอะกว่าตัวเก่าอีกเอกเคยใช้ตัวเก่าอยู่ นะคะ ขอดูนิดนึง Custom Mode นะคะเจอแล้วค่ะ นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ โหมดก็จะมีทั้ง normal ทั้ง Sport Plus นะคะ แล้วก็ ขับบนสนามแข่งได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ โหมดการขับขี่มีเยอะขอโทษที นะ ไม่ได้ทำการบ้านมาจริงๆ ยอมรับเลยว่าเมื่อกี้ตั้งใจจะไลฟ์ตัวโน้น แต่นี้เห็นคันนี้อยู่ก็เลยไลฟ์ทีเดียวไปเลยนะคะ ด้านท้ายหล่อๆเลย ด้านท้ายเขาก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ย้ายม้ามาอยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเครื่อง Eco Boost กัน สนใจทักมานะคะ จัดรายการเพียงแค่ 2 คันเท่านั้นนะคะ จะอยากขี่ม้าหรือว่าอยากจะได้รถตู้ไฟฟ้านะคะ ก็ทักกันเข้ามาค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูเครื่องนะคะ Eco Boost กันนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้วเนาะ วันเสาร์อาทิตย์หากไม่รู้จะไปที่ไหนแวะมาหาเราได้นะคะ AEY Auto Import นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Eco Boost นะคะ ซึ่งเครื่อง Eco Boost นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Ford นะคะ ที่ทำให้เครื่องยนต์เล็กนะคะ แล้วก็ ใส่ตัว Eco Boost ลงไปนะคะทำให้ระบบการฉีดเนี่ย หัวจ่ายเนี่ยมันดีมากขึ้นนะ เครื่องยนต์น้อยแต่รีดแรงม้าได้สูงนะคะ นี่คือ EcoBoost คือลิขสิทธิ์ของ Ford นั่นเองค่ะ ทุกท่านนะคะ แรงอยากแรงเชิญทางนี้ทรายปิดหน่อยอ่ะเราไปชมรถกันต่อนะคะ บนโชว์รูมนะคะ ถ้าอยากแรงก็มีอีกคันหนึ่งที่จะนำเสนอ เป็น Toyota GR86 ค่ะ ไปดูด้านหน้าเลย นะคะ พร้อมส่งมอบทันทีนะคะ ด้วยราคา 2,390,000 บาทนะคะ ใครสนใจทักทายกันมาได้นะคะ เป็นตัว GR86 นะคะ รุ่น RZ ค่ะทุกท่านนะคะ และก็อ่ะไปต่อเนาะด้านหลังเป็น Alphard เนาะ Alphard Vellfire อันนี้มีไลฟ์ไปแล้วนะคะ สาย SUV ก็อย่าได้พลาดนะคะ สาย SUV นะคะ ก็จะมีทั้ง พี่ใหญ่น้องกลางและน้องเล็กนะคะจิมมี่นะคะซูซูกิจิมมี่นะคะ แล้วก็ Land Cruiser LC 250 Land Cruiser LC 300 นะคะ แล้วก็จะเป็นทั้ง Alphard แล้วก็ Vellfire แล้วก็มี Alphard มือ2นะคะ ด้านหลังนะคะอีก1คันนะคะ และตัวนี้สายซิ่ง รถเปิดประทุนจะหน้าหนาวแล้ว ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนใฝ่ฝันที่อยากจะมีรถเปิดประทุนไว้ครอบครองสักคันหนึ่งในชีวิตมาที่เราได้เลยนะคะ Corvette Stingray C8 ปีศาจปลากระเบน พร้อมกับ SL55 เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาไลฟ์ราคาพิเศษค่ะทุกท่านสนใจทักมานะคะ 02 587 4666 086 668 1999 หรือ @AEY Auto วันนี้ลากันเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย มีใครถามอะไรมาไหม อะ ทักทายนะคะ ทักทายขอบคุณค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ใครเม้นมาขอบคุณด้วย ขอบคุณทุกคนค่ะ
Only call me when you have more time. You act like I'm yours, but you ain't mine. But you ain't mine.
You mine, tryna be polite, but I hold yours like a smile. And I get so fired up that my heart's sped up. Never thought I'd feel this way. I know I'd beg the moon to make you stay, but the farther that I am from you is the best.